สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Bit Studio นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็แชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่สนใจใน cryptocurrency นะครับ สามารถฝาก แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ กดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อมีวิดีโออัปโหลดขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราจะได้ยินข่าวคราวจาก2ขั้วอำนาจนะครับ ทั้ง2ฝั่งเลยจะเป็นทั้งทางฝั่งจีนเองทางอเมริกาเองก็แล้วแต่นะครับ จากการที่ทางจีนเองออกมานะครับมีการเสนอ ข่าวสารหรือว่ายืนยันตัวตนในทางด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเกี่ยวกับกฎหมายทางด้าน Crypto มีการออกมาแบน cryptocurrency นะครับในส่วนของจีนเองนะครับ ก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้มีอัปเดตครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของ หลังจากที่มีการประกาศแบนตรงนี้นะครับ ก็เป็น อะไรยังไงกับตลาดของ cryptocurrency มาติดตามกัน ส่วนของฝั่งของทางอเมริกานะครับ ความคืบหน้าใน XRP นะครับกลต.สหรัฐ Sec เองนะครับ กับ ข่าวของ Uniswap เองหรือว่าทาง XRP วันนี้ มีความคืบข่าวคราว การออกมา พูดคุยของทาง CEO ของ Ripple เองนะครับ เป็นอย่างไรอย่ามาติดตามกันเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่า Bitcoin วันนี้เป็นยังไงนะครับ Bitcoin วันนี้ ขึ้นมาอยู่ที่ 0.2523% นะครับ ประมาณ 43,000 US ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 1.4 ล้าน นะครับ 1.4 ล้านก็เป็นทิศทางที่นะหลังจากมีข่าววันนี้วันจันทร์นะครับ โดยภาพรวมเขาก็ไม่ได้ ตลาด Crypto หลังจากที่เจอข่าวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ผันผวนอย่างรุนแรงเหมือนกันนะ แต่ว่า ผลจากการที่ประกาศแบนของทางประเทศจีนเองนะครับ Crypto ในจีนเองเนี่ยออกมาสั่งห้ามทำดำเนินธุรกรรมใดๆเกี่ยวกับ Crypto ทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็จะมีข่าววันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าในภาคของ DeFi หรือว่ากับทาง Crypto โดยภาพรวมเป็นยังไง นะครับแต่เปิดอาทิตย์มาเนี่ยนะครับ volume ตลาด Crypto ทั้งหมดเนี่ย โดยเฉพาะ 20 อันดับเหรียญแรกเนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างน่ามหัศจรรย์นะ มูลค่ากลับเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 1.13 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในวันนี้นะครับ อันนี้ข้อมูลจาก Crypto Market Cap นะครับ แนวต้านรับอยู่ที่ประมาณ 41,000 นะครับ อย่างวันนี้จะเห็นอยู่ประมาณ 43,407 US ดอลลาร์นะครับ แม้กระทั่งของทางอันนี้ก็3อันดับแรกนะครับ Ethereum เองวันนี้เนี่ยนะในคู่สกุลเงินตัวอื่นก็มาติดสีเขียวเหมือนกันแดงบวกนะครับ ถ้าคู่กับ USDT นี่ก็3,061 US ดอลลาร์หรือประมาณ 101,000 นะครับกับคู่สกุลเงินอื่นๆก็โดยทั่วไปโดยเฉลี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นะก็ยังคงในทิศทางที่บวกอยู่ 1.64% นะครับ ของ Ada หรือ Cardano เองนะครับ ก็วันนี้ก็ยังบวกอยู่ยังติดแดงอยู่นะครับ นะในคู่ของคู่สกุลของ USDT ก็ยังลบอยู่ประมาณ 3.09 นะวันนี้จะเห็นข่าวคราวของEthereum เองมีการใช้นวัตกรรมเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับ AI Robot อะไรสักอย่างนะ เดี๋ยววันไหนเรามาอัปเดตกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เรามาติดตามกันก่อนว่า หลังจากที่ Bitcoin เองนะครับ นะมี ในฝั่งของ Bitcoin เองเนี่ยถือว่า ได้ไปต่อนะวันนี้เปิด วันจันทร์มาเนี่ยได้ไปต่อนะครับ ยังเป็นในฝั่งเขียวก็คือต้านกระแส นะขณะเดียวกันของฝั่งทางDeFi นะฮะมีข่าวมาว่าหลังจากที่ประเทศจีนเนี่ยประกาศแบน Crypto ในจีนเนี่ย แม้กระทั่ง Binance เองก็จะมีข่าวแต่วันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาคุยรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็ทางจีนเองทาง Binance เองเนี่ยนะครับ ก็ ออกมามีข่าวกับ ในสิงคโปร์เหมือนกัน นะครับในธุรกรรมในสิงคโปร์ก็คือคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากก็โดยประมาณนี้ นะก็เป็น exchange อันดับต้นๆของจีนเหมือนกันนะครับ ก็ ประกาศเหมือนกับ ยกเลิกกิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องกันในภาคของเงิน fiat Crypto พวก Crypto spot trading นะครับ แล้วก็ liquid swap แล้วก็การซื้อขาย Crypto ผ่านช่องทาง fiat บนกระดานของเขาเนี่ยนะใน user ในสิงคโปร์ก็วันนี้ก็เหมือนกับมีออกมาประกาศว่างดกิจกรรมตรงนี้ไป นะครับรายละเอียดประมาณคร่าวๆประมาณนี้ก็หาติดตามอ่านข่าวได้นะครับก็ดูแล้ว นะก็เพื่อเป็นตามไปในทางนโยบายของ ทางจีนที่ประกาศออกมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนในภาคของ DeFi วันนี้นะครับ เช่นกันหลังจากที่มีการประกาศไปเนี่ยครับก็จะเห็นว่า ในการแบน <coughs> ขอโทษนะครับ ในการแบนในครั้งนี้มันส่งผลในภาคของ DeFi เหรียญหลายตัวมันพุ่งนะ มันกลับพุ่งแรงขึ้นหลังจากที่เขาประกาศเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เว็บไซต์เทรดระดับโลกอย่าง Huobi นะครับ Huobi นะครับ ก็ประกาศ ปิดการขออนุญาตลงทะเบียน user ใหม่ ของชาวจีนนะครับ กับ คนจีนที่มีบัญชีเดิมอยู่แล้วก็ถูกยกเลิกไป อันนี้ต้องเสร็จสิ้นภายในที่เขากำหนดคือประมาณ 30 ธันวา นะครับ ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดที่ ในเรื่องของการตัดสินใจของทางธนาคารจีนนะครับ ที่ออกคำสั่งห้ามซื้อขาย Crypto ใดๆนะวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้เกิด ผลดีต่อเหรียญในฝั่งของ DeFi เนี่ย เนื่องจากว่าราคาของGovernance นะครับโทเค็นเนี่ยบนกระดานเทรด DeFi Decentralization หรือ Dex เนี่ยนะครับ มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะของ Uniswap นะครับ Uniswap เองนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ 17% นะครับ แล้วก็ Sushiswap นี่ก็ 12% นะครับ แล้วก็มีเหรียญของทาง Marker ก็ประมาณ 10% นะครับ โดย มีการ เคลื่อนไหวตรงนี้ประมาณ 24 ชั่วโมงนี้นะขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย เขาคาดว่าการเพิ่มขึ้นของครั้งนี้นะครับ นักข่าวของที่อยู่ในสายของ Crypto เองนะผมจำชื่อเขาไม่ได้เนี่ย เขา บอกว่ามันเกิดจากการโยกย้ายสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย ไปยังไอ้เว็บเทรดในของภาคของ DeFi นะซึ่งมันเป็น Photocol ที่ทาง เหมือนกับทางธนาคารจีนนะมีอำนาจไปไม่ถึงประมาณนี้นะครับ ก็เลยมีการยกย้ายถ่ายเท transaction พวกนี้นะครับ โดยก่อนหน้าเนี่ยเขาสังเกตจากธุรกรรมของ Huobi เองเนี่ย มีการโอนบิตคอยน์จำนวนประมาณ 22,000 กว่าเหรียญเนี่ยนะหรือประมาณราวประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ไปที่ wallet ที่ไม่รู้จักเนี่ยนะครับ ดูแล้วมันเป็นธุรกรรมซึ่งเตรียมไว้เพื่อจะรับมือการถอนออกจากเว็บเทรดของ user ของในจีนเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นกลับเป็นผลดีในภาคของ DeFi นะ เพราะว่า กิจกรรมที่มันเป็นอะไรที่ธนาคารจีนเขายังดูแลเขายังอะไรก็ยังได้อยู่ก็ต้องมีการโยกย้ายถ่ายเทของ user ในจีนนะครับ อย่างที่บอกว่าอะไรที่มันเป็นอะไรที่เป็นบังคับกันมากๆ ก็บางทีก็เขาก็หาช่องทางดิ้นรนของเขาเองนะ <laughs> นะก็เป็นอะไรที่ จริงๆ อย่างที่บอกว่าถ้าในจีนเองเนี่ยก็มีข่าวความเคลื่อนไหวใน ในตัว DBCD นะ หรือว่าหยวนเขาเรียกอะไรอ่ะหยวนดิจิตอลเนี่ยนะครับ ถ้าเขาทำได้แล้วมาปิดกั้นลักษณะนี้ก็อาจจะมอง ในฝั่งของความถูกต้องความชัดเจนในเรื่องของ cryptocurrency เช่นกัน ทั้งที่จริงๆแล้วคอนเซปต์เหรียญอาจจะเป็นในนโยบายของทางภาครัฐที่จะออกมา ในการบังคับใช้หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ตรงนี้ก็ดูกันต่อไปว่า มันอาจจะมีปรากฏการณ์อะไรแปลกๆใน user ในจีนนะครับ แม้กระทั่งข่าวในสิงคโปร์ที่เมื่อกี้รายงานไปเบื้องต้นประมาณนี้เหมือนกันก็ต้องดูกันต่อไป นะครับ ตรงนี้ ก็ คร่าวๆนี่เป็นของฝั่งของทาง จีนนะครับ เราก็มาติดตามข่าวเช่นกันในฝั่งของ สหรัฐอเมริกานะครับ ใน Sec กลต.สหรัฐอเมริกาเองเนี่ย นะครับ วันนี้ก็มีข่าว เช่นกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ มีข่าวออกมาเช่นกันก็เนี่ย เป็นหัวข้อข่าวซึ่งทาง CEO ของ Ripple เองเนี่ยก็ออกมาประณามนะ ว่าขอความชัดเจนในด้านกฎระเบียบสำหรับคดีของ XRP นิดนึง นะเพราะว่าในการฟ้องร้องคดีของทาง Sec นะหรือว่ากลต.สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์แห่งสหรัฐอเมริกาหรือว่า Sec เนี่ย ยังดำเนินกิจดำเนินต่อไปนะ คือทางคุณ เบรด แกลิงเฮาส์เนี่ยหรือว่า CEO ของ Ripple เนี่ยนะครับ ก็ออกมาประนามในคณะกรรมาธิการของกลต.เนี่ย ว่าไม่ได้ให้ความชัดเจนในด้านของกฎหมาย Crypto นะครับ โดยกล่าวว่าทางสำนักงานกลต.เนี่ยกำลังใช้การประชุมกับ บริษัทด้าน Crypto เนี่ย นะซึ่งเป็นเครื่องมือที่นำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายพร้อมกัน แล้วก็ยังละเลยภารกิจสำคัญในการปกป้องนักลงทุนนะครับท่ามกลางการต่อสู้คดีของกลต.เนี่ย ทางแกรี่เฮาส์เองนะครับเขาก็ เน้นย้ำว่า เรื่องของความกังวลของเขาเนี่ยเกี่ยวกับ เรื่องของการขาดความชัดเจนในด้านกฎระเบียบ Crypto เนี่ย นะที่จัดทำโดยหน่วยงานของการกำกับดูแลนวัตกรรมของอเมริกาเนี่ย กำลังอยู่ในแนวทางซึ่งเนื่องจากทางกลต.มีการปฏิเสธในจะให้กรอบการทำงานที่ชัดเจนสำหรับการกำกับดูแลอุตสาหกรรม Crypto แทนที่จะทำงานร่วมกับอุตสาหกรรมกลต.เนี่ยกลับใช้การประชุมกับบริษัทต่างๆเนี่ยเพื่อสร้างโอกาสในการบังคับใช้กฎหมาย นะครับ ในการให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็มีการสัมภาษณ์เกิดขึ้นกับทาง Fox Business นะครับ ก็ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการขาดความชัดเจนในด้านเรื่องของกฎระเบียบ Crypto ของกลต.นะครับ ตรงนี้เขาเน้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ หากว่าอุตสาหกรรมเนี่ยหากความต้องการในอุตสาหกรรมนี้เติบโตในสหรัฐเนี่ย มันควรจะมีทิศทางชัดเจนมากกว่านี้นะ แล้วก็ ยืนยันว่า ประธานกลต.เนี่ยไม่สามารถ พูดต่อไปว่ามันมีความชัดเจนได้นะทั้งที่ มันหลายอย่างก็เรื่องของการขอร้องเอกสารขอร้องขอเอกสารอะไรก็แล้วแต่ที่มีการออกมาปฏิเสธโดยทางศาลนะว่า ขอตรวจสอบธุรกรรมการซื้อขาย Crypto ของทางองค์กรอะไรนะสตาฟในองค์กรนะครับก็ออกมาปฏิเสธอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็เรื่องของ สภาคองเกรสเองร่างกฎหมายใหม่ให้มีความชัดเจนร้องขอตรงนี้ว่าให้มันชัดเจนหน่อยนะทั้งสองสิ่งเนี่ยมันดูแล้วมันเหมือนกับ เป็นไปในทิศทางที่สวนทางกันนะครับ ถ้าภาษาไทยก็เรียกย้อนแย้งหรือเปล่า <laughs> นะภารกิจของคณะกรรมการกลต.เนี่ยก็เพื่อเป็น โดยมุ่งเน้นเรื่องของการปกป้องนะป้องกัน นักลงทุนแล้วก็ ช่วยให้ตลาดมันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการยกประเด็นตัวอย่างในการร้องขอคดี XRP นะ คือคนที่เป็นก็เรียก user ประมาณ10,000 กว่าคนเนี่ยที่ถือครอง XRP นะครับนักลงทุนเนี่ยนะครับก็มีการยื่นฟ้องคดีกับทาง SEC เหมือนกัน นะว่า กลุ่มนักลงทุนเหล่านี้กลต.ควรที่จะมาปกป้องนะครับ แล้วก็ควรจะพิจารณาเรื่องเป้าหมายของกลต.ว่าคือการกำกับการดูแลตลาดให้มีความเป็นระเบียบเน้นอย่างยิ่งเลยนะครับ ปกป้องนักลงทุนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามองว่ามันเป็นอะไรที่ถ้ามันเป็นในนโยบายที่เขาพูดถึงเนี่ยเขามองว่า SEC หรือกลต.สหรัฐเนี่ยล้มเหลวในการกระทำในเรื่องสิ่งนี้นะครับ นะก็เป็นอะไรที่ เหมือนกับฝากไปทางประธานกับทางกลต.คุณแกรี่แกนเซอร์นะครับ นะก็ที่จะมอง XRP ว่ามันเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล Crypto ยังไงอะไรประมาณนี้ นะครับก็ฝากไปเขาก็ คือเหมือนกับ มีการ วันนี้ก็มีถ้ากลับไปดูก็ก่อนหน้าก็จะมี พยายามทำให้ อะไรนะมีหน่วยงานกับผมจำไม่ได้ว่าเป็น Coinbase หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะก็มีการไปยื่นกับทาง CFTC ที่เป็นสโมสรหรือเป็นกองควบคุมเกี่ยวกับ กองทุน ETF ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับการออกกองทุน ETF Bitcoin นะครับ ซึ่งเขามองแนวโน้มว่ามันจะสามารถอนุมัติได้ นะก็อาจจะนะกับ Uniswap เองก็จะเป็นในแง่ของ ฟ้องร้องในเรื่องของภาคของ DeFi นะครับซึ่ง ตรงนี้ถ้ามองกลับกันว่าเรามองความเคลื่อนไหวของ ETF Bitcoin ถ้ามันทำได้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในส่วนของ cryptocurrency ในกิจกรรมอื่นๆนะแล้วก็คงจะมอง ความหนักแน่นหรือความชัดเจนใน cryptocurrency ให้มันเท่าเทียมกันด้วย ประมาณนี้นะครับก็ของอันนี้เป็นข่าวของทาง สหรัฐอเมริกาในกิจกรรมที่มีต่อ cryptocurrency นะครับ ก็คงต้องติดตามกันต่อนะครับว่าคดีนี้อย่างที่บอกมีการฟ้องร้องเป็นหมื่นหมื่นคนเนี่ย ในสหรัฐเนี่ยก็เขาก็สูญเสียโอกาสนะครับในเมื่อโดนข่าวประมาณนี้เข้าไปเนี่ยบางที ก็เกิดความลังเลหรือทำให้แทนที่เขาจะได้กำไร หรือ เอาไปทำอย่างอื่นได้เนี่ยเขาก็ กลายมาเหมือนกับโดนโฮไว้ นะสำหรับคนที่ถือครองไว้อยู่แล้วเนี่ยนะไม่ไปไม่มา <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คงคิดในภาคว่าจะฟ้องร้องกันยังไงกันต่อนะครับว่าถ้าออกมาในแง่ที่กลต.เนี่ยเป็นฝ่ายแพ้ไปเนี่ย นะครับก็ต้องติดตามกันต่อว่าเขาจะชดใช้หรือว่า มีอะไรที่ตอบแทนตรงนี้ได้หรือเปล่าแต่คงไม่ง่ายนะครับดูแล้วรูปการคงไม่ง่าย นะครับก็เป็นอะไรที่ลุ้นกันสำหรับแฟน พันธุ์แท้ที่ยังถือหรือว่ามองเชียร์ เหรียญRipple หรือ XRP อยู่นะครับก็เป็นกำลังใจ ให้ทั้งหลายๆส่วนใน cryptocurrency ทั้งภาค DeFi ด้วยนะครับ แล้วก็ ลุ้นๆกันว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ สำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ วันพรุ่งนี้เผื่อมีข่าวอะไรเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว ในกฎระเบียบข้อกฎหมายนะก็หวังว่าให้มันฝ่าวิกฤตไปได้แล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ เป็นกำลังใจอยู่ห่างๆ นะครับแต่วันนี้นะครับในส่วนของ20เหรียญที่ เราได้ยินกันก็คือฝ่าไปได้วันหนึ่งแล้ววันแรกของสัปดาห์ก็คือวันจันทร์วันนี้วันแรกนะครับ ก็ ติดตามกันต่อแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับก็อย่างสุดท้ายเนี่ยขอฝากช่อง Bit Studio นะไว้ด้วยละกันเป็นช่องเล่าข่าวคราวเกี่ยวกับ cryptocurrency นะครับ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับแล้วก็ MGG Plus นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับ กิจกรรมแบดนะครับกิจกรรมแบดมินตันหลังจากที่ก่อนหน้าผมเคยทำช่องนี้ไว้แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีการ แบ่งไปในส่วนให้ ของ ลูกชายที่ก่อนหน้าเขามีการพากกิจกรรม แบดมินตันนะก็สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับอัดไว้ มีการลงรายละเอียดประมาณเกือบ4 ปีนะก็ย้อนตามดูกันได้นะครับน้อง เล่นปัจจุบันเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไปแล้วนะครับ ก็สามารถเอาเป็นข้อมูลแล้วก็ดูเท้าความ ย้อนหลังได้ว่าเป็นยังไงนะครับก็ฝากทั้ง2ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับ